เห็นแตงกวามารีบลงจากที่นั่งเลย <laughs> หาแตงกวาอ่ะเห็นไหมเขาขึ้นที่สูงแล้วลูกหนูขึ้นได้หรือเปล่า กีวี สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะเอาอะไรกันลูกวิ่งวิ่งวิ่งตกใจ เออตกใจเหรอลูก ว่าไง ฮะแสงจันทร์ พี่ต้อม พี่ต้อมครับง่วงนอนเหรอลูก ใครซนใครซน ยายถั่วงอกนี่เอง วิ่งขึ้นเขาตกใจกันหมดเลยเอ้ยยายถั่วเหลืองโอ้ย บางทีเนาะ ลูกเยอะ รู้รู้ว่าลูกชื่ออะไรแต่ว่าบางทีพูดผิด พูดผิดปากไปปากไปถั่วถั่วงอกจะพูดถั่วเหลืองปากไปถั่วงอกกีวี แตงกวา สาวอบต ชาโค มันแก้ว ถั่วเหลือง มีใครอีก น้องพลอยรีบมาเลยนะลูก มานะ ป้ากวย ป้ากวยเล่นกับหลานน้อยเล่นกับหลานน้อยป้ากวยอ้วนปุ๊กเลยลูก เอ้าสแตม ใบตาล อะไรกันลูกมีอะไรตรงนี้มีอะไรมีอะไรแสงเทียนมีอะไรลูก หาอะไรกัน ปลาทูเข้ามาเล่นตรงนี้เหรอลูกปลาทู นี่ไงยายถั่วงอกออกมาแล้ว ยายถั่วงอกคนสวย หมอบอกเดี๋ยวเดือนสองเดือนก็ทำหมันได้แล้วถั่วงอกอ่ะ เริ่มเป็นสาวแล้ว แสงเทียนนี่ไงน้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งไล่กัน วิ่งไล่กันลุงปุ้น วิ่งไล่กันสนุกเลย ฮะ ดอกแก้ว ขนุน มีโอ แสงดาว ลุงปุ้นข้าวนึ่ง นะเล่นอะไรกันหลูกเมื่อกี้นะเอ้ย มีใครมาอีกมีใครมาอีก น้องเพชรหายไปไหนเพชรเอ้ยเพชร เพชรเอ้ย วิ่งเล่นไล่กัน ความสุขของน้องแมว จ๋าขวัญขวัญข้าว อันนี้ขวัญข้าว จะเรียกเป็นขวัญใจแล้ว ขวัญข้าว จ้า ดูแล้วลูก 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 ปลาทู ปลาทู ครับลูกแตงโม แตงโม ไหนขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็วๆ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยได้ไหม ขอมือหน่อยได้ไหม เดินหนี เดินหนีตามระเบียบแตงโม แม่ถั่วพู วนเวียนวนเวียนอยู่ตรงกรงตัวเองเนี่ยนะลูกนะ เอ๊ะเปิดกรงให้นะคะ เปิดกรงให้เขาก็วนเวียนวนเวียนมานอนมาเล่น หิวก็ออกมากินข้างนอก <laughs> ถั่วพูเอ้ย เขาติดกรงเขา เดี๋ยวถ้าทำกรงแล้วเนี่ยก็จะให้เขากรงหนึ่งนะคะ ให้เป็นของเขากรงหนึ่ง อาจจะเอาเขาไปขังให้คุ้นเคยก่อน สักสองสามวันนะคะ พอคุ้นเคยเสร็จแล้วก็เขาจะได้รู้ว่ากรงนั้นนะกรงของเขานะคะ ถ้าทำกรงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำกรงเสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอีกอีกเยอะเลยก็คือ <coughs> เด็กๆก็จะนอนหลังกรงขึ้นไปอยู่หลังกรงได้นะคะ แล้วก็จะมีกรงให้อยู่อีก สามสี่กรงเลยนะคะ ส้มซ่า ส้มซ่าเอ้ย ส้มซ่า กินข้าวนะแต่ไม่อ้วนนะส้มซ่า ไม่อ้วนนะ ส้มซ่าเขาก็ปกตินะคะ กินข้าวได้อะไรได้แต่ไม่อ้วน ทำไมอ่ะลูก ทำไมไม่อ้วนอ่ะลูก อืมคันหูคันหูแม่เกาให้แม่เกาให้แม่เกาให้เดี๋ยวแม่เช็ดหูให้ แม่เช็ดหูให้ไม่อ้วนนะลูก ตอนนั้นรู้สึกว่าอ้วนขึ้นตอนนี้ไม่อ้วนละ อันนี้ไม่ค่อยอ้วนละ กินข้าวได้ เอาลงไปกินข้างล่าง กินแค่วันแรก วันที่สองไม่กินเลย ไม่ยอมกินเลยนะคะ วันที่สองอ่ะ ก็ต้องเอามาให้กินข้างบนอยู่ดี เขาไม่ชินกับข้างล่างไง มองแม่หน้าละห้อยทำไมอะฮะ ฮะ มองแม่หน้าละห้อยทำไมอะลูก คำซาครับ โชกุน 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 ข้าวใหม่ ดวงดี แหมพลอยไม่เอาลูก ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก กล้วยไข่ ข้าวสุก ข้าวกล้อง ไหนมีใครอีกบ้าง มีใครอีกบ้าง เดี๋ยวแม่เทให้ลูกมันหมดเหรอลูก ชีต้ามันหมดลูกแม่เทให้ เฮงเฮงว่าไงคะ จ้า เฮงเฮง ถุงเงินยายสตรอง อ่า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 เดี๋ยวแม่แม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอามาให้นะแม่เทให้นะลูก มันหมดเหรอลูกข้าวหมดเหรอลูก แหมอย่าเกเรสิลูกแม่แก้วตา โอ้โหเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ยมีโอ มีโอเป็นหนุ่มแล้วลูก มีโอเป็นหนุ่มใหญ่แล้วเราอ่ะฮะอย่างไรก็ได้ไปทำหมันแล้วเนี่ยแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่ม ตัวกลมบล็อกเลยมีโออ่ะ เป็นหนุ่มแล้วนะ น้องเพชรอ่าน้องเพชรมาแล้ว ดวงเดือน ดวงเดือนก็ไม่โตสักทีกินเก่งก็ไม่โตสักที จ๋าว่าไงลูกว่าไงคะ คนสวย ฟ้าใส จ้า ลูกชายสุดหล่อตะวัน ทำหมันเรียบร้อยแล้ว ทำหมันแล้วนะคะตะวันของเรานะคะ โอ้โห ทำหมันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับลูก ฮะ ตะวัน ตัวใหญ่มากเลยกลับมาปลอดภัยนะคะ กลับมาปลอดภัยแล้วนะ อ่า เสียงหมาเห่าอ่ะลูก หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าโอ้โหหล่อจังเลยหล่อมาก ตะวันนะคะทำหมันมาเรียบร้อยแล้วปลอดภัยนะคะอันนี้น้องกลุ่มทางนี้นะคะสามสีสมชาย บุญส่ง น้ำข้าว กล้วยหอม ใบบุญ อยู่กันครบอยู่กันครบนะคะข้าวตังอยู่โน่นอยู่ในกรงโน่นนอนเล่นอยู่ตรงโน้นนะคะ ประกาศกระลำประกาศกระลำนะคะ ใบตอง น้องๆอยู่กันครบนะคะพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอยู่กันครบนะคะ อ่า วันนี้เอาน้องๆมาให้ดูทางบ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ สนับสนุนอาหารน้องๆได้นะคะ น้องๆทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชีวิตนะคะ สนับสนุนได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาหารและทรายแมวใช้เปลืองมากนะคะ ขอบคุณค่ะ